เฮ้ยพี่แอมพี่แอมอย่าเพิ่งพี่แอมมานี่ก่อนพี่แอม
พี่แอมโดดเข้ามา
เอาไปถือถืออย่างนี้นะถือให้เห็นผลิตภัณฑ์นะ
แล้วก็เอาไปด้วยหนึ่งอัน
โคตรแสดงเลยค่ะ พี่แอมทำเป็นให้ทำเป็นให้ทำเป็นให้
ทำเป็นให้ทำเป็นให้ขนม
มา
กินขนมกินขนม
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยถือ
นิดฮอต
เสร็จเสร็จแล้วถือให้เห็นผลิตภัณฑ์หน่อยเห็นผลิตภัณฑ์
กินวะ
เราว่าง ไปเร็ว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 
เล่นอะไรกันอ่ะ
นาเดียเร็วๆไปเอา
โอ้ยเก่งมาก โอ้ยถือขนม เล่นน้ำแล้ว
เอาไป
มันผิดทางนะเมื่อกี้
น้องทำร่วงนะคะ เอาไป
สปอนเลอร์สปอนเซอร์รักแย่อะไรอย่างงี้
ตัวอะไรก็ไม่รู้พร้อมกับมอสยักษ์
เร็ว มากินขนมเร็ว เร็วนาเดียมานาเดียกินขนม
นาเดียมา
นาเดียกินขนมเร็วมาเร็ว
ไหวไหมพี่
เลย ไปกินเอาไป
ไป ไปจูดี้ไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
ทางธรรมชาติ
นาเดียไปเร็ว
ไอต้องการให้ลูกมองไออ่ะ
ลุกมัน
อยู่ทำท่าให้อาหารหมา
โอ้ยโอ้ยโดนโป๊กโป๊กโป๊ก
มาได้ มาได้ เก่งมาก
กินรสไหน เอารสไหน จูดี้เลือก เอาอันไหน เอาอันนี้เหรอซ้ายเหรอ
อร่อยมากมากเลยค่ะ
เก่งมาก
โอ้โห